ฝากคลิปนี้ถึงเจ้าของแบรนด์ที่ชื่อว่าพี่บิววราพรต่อให้คุณจะมาแบบส่งมาให้เยอะขนาดนี้อุ้ยคือทุกสูตรทุกกลิ่นทุกรสชาตินะครับทุกคนนะรสชาติไหนไม่ผ่านเหม็นเปรี้ยวเหม็นเค็มบอกหมด อู้ยทำซองน่ารักไปไหมอ่ะคุยทำได้ไงอ่ะอันนี้มีความเด้งหนึบขึ้นอ่ะ ทำได้ไงวะน้องอิ่มทิพย์อันเนี้ยลดน้ำหนักแบบปังอันนี้ดีมากดีมากมากอุ้ยสีแดงน่ากลัวมากเลยอ่ะเหมือนลิ้น อืม เหมือนน้ำหอมเหมือนสบู่อันนี้ไม่อร่อยอ่ะอันนี้ไม่ได้อ่ะฉันว่าจอยกับรสชาติตัวพี่จะเซลเขามีเวลาทานที่ถูกต้องด้วยรู้กินในเวลาเดียวกันจะตายปะเนี่ยชิบหายแล้วกูทุกคนใช่ไหมว่าแต่ไม่เคยคาดหวังกับน้องเลยอ่ะไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันอยากกินขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยขนาดนั้นเว้ยเข้าใจปะแพงขนาดนี้ส่งมาเซ็ตขนาดนี้กล่องใหญ่ขนาดนี้ขอโทษนะแจ้ที่มุ่งตรง
พุ่งสู่สามแสน subscribe ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe
Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับบุญสวัสดีครับข้างล่างเช้านี้แม่ทำอะไรปึ้งปึ้งปึ้งให้เรากินตึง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 โตโตตึงเฮ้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 เอาไม่ใช่ผิดรายการสารภาพก่อนว่าแตงเนี่ยเป็น เอฟ ซี ของครอบครัวนี้มากๆไม่ว่าจะเป็นพี่นินพี่โบพี่เฮียทุกคนเป็นพี่หมดคือเราติดตามมานานมากแล้วรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราเห็นคลิปอะเขาต้องกินตัวบอนดี้ตลอดไอ้บอนดี้ที่เป็นซองๆที่เราเคยรีวิวไปแล้วทุกคนนะเมื่อนานมาแล้วเนี่ยเพราะว่ากิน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 ตลอดเลยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยหลายคนจะลังเลงว่าแบบเช้านี้เขากินอะไรเช้านี้เขาพูดถึง topic อะไรเช้านี้ทะเลาะกับใครอะไรเงี้ยแต่กูเป็นคนนึงที่แบบมานั่งรู้สึกว่าเขามีวิวัฒนาการหรือเปลี่ยนไปบ้างไหมวะหลังจากที่เขากินตัวตัวบอนดี้คุยอะไรของกูเนี่ย เฮียผิวหน้าใสขึ้นเว้ยผิวของโบกัญญารัตน์เนี่ยก็ดูจะดีขึ้นเกี่ยวไหมวะเราก็เลยสาธุพูดจริงสาบานได้ทักไปหาพี่บิวใน ไอ จี พี่ครับผมมาจะขอแบบซื้อไอตัวอะไรนะบอนดี้อ่ะแต่ละรสชาติอ่ะอย่างละหนึ่งได้ไหมพอแต่อยากจะลองกินมันกินแล้วมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจเขาอยากลองกินไปอยากลองชิมว่าเห็นเขาแบบบางทีมันก็น่ากินจริงๆอ่ะพี่บอกได้น่ารักมากอ่ะลองดูอันนี้คือผลที่ได้ โอ้ นี่คือสิ่งที่ได้นะครับทุกคนก็คือเขาส่งมาใหญ่มากไม่รู้คืออะไรแต่เดี๋ยวเราจะลองแกะกันนะครับทุกคนนะ ว้าวใหญ่มาก อ่าเออ โอ้โหเกินไปไหมนี่คือ box set bondi jelly หรอหรือเจลลี่บอนดี้ เจ๊ ขอแค่อันเดียวอย่างละหนึ่งหนึ่งจริงแต่อย่างละหนึ่งกล่อง คือที่เป็นลมเสียใจอะ เรานะครับทุกคนเคยรีวิวไปนะครับก็จะเป็นตัวสีเหลืองนะทุกคนเนาะตัวนี้ กับตัวนี้สองตัวนี้นะครับซึ่งตังก็กินแบบยาวนานมากแล้วน้ำหนักตังลงไปเยอะแบบเยอะมากๆนะครับทุกคนแต่บอกว่าเยอะเนี่ยคือตังอะทำนึงนะคอแห้งขอกินน้ำบอนดี้ก่อน หืมน้ำอร่อยจัง อ๋อ น้ำเปล่าทั่วไป เดี๋ยววันนี้นะ ฝากคลิปนี้ถึงเจ้าของแบรนด์ที่ชื่อว่าพี่บิววราพร ต่อให้คุณจะมาแบบส่งมาให้เยอะขนาดนี้ อุ้ยแพงขนาดนี้ ส่งมาเซ็ตขนาดนี้ กล่องใหญ่ขนาดนี้ ยังไงแตง Superthankky ต้องรีวิวต้องอวยอวยแน่ๆ ต้องแบบว่าหุยไม่กล้าด่าไม่กล้าว่า บอกก่อนในสงครามนี้ คุณจะใหญ่มาจากไหนก็ตาม น่ากูไปเลย คุณจะใหญ่ไปจากไหนก็ตาม วันเนี้ยไม่สน อี พี หนึ่งรีวิวรสชาติ รสชาติไหนไม่ผ่าน เหม็นเปรี้ยวเหม็นเค็ม หรือแบบว่าอุ้ยอันนี้บูดอะไรเงี้ย บอกหมด อามาทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มทีละอย่างนะคะทุกคน เริ่มที่อะไรก่อนดี อันนี้ไหม หรืออันนี้ล่ะ หรือจะอันนี้ดี อันนี้หรือเปล่า อันนี้ศูนย์แคลนะ เหลือไหนซึ่งทุกคนเข้าไปในหน้านี้นะครับทุกคนของบอนดี้อ่ะทุกคนทุกคนจะเห็นว่ามีแบบ คิว อาร์ code อยู่ใช่ปะก็สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ได้เลย มันก็จะแบบไปขึ้นเข้าไปตรงเนี้ยซึ่งเนี้ยมันก็จะมีแบบว่าแต่ละอันเลยว่าแต่ละอันช่วยเรื่องอะไรบ้างเริ่มที่นี้แล้วกันนะครับทุกคนต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนนะตั้งเคยกินเจ้าตัวนี้แล้วนะครับเพื่อทุกคนสังเกตข้างหลังนะครับตัวเนี้ยคอเลสเตอรอลกับไขมันอิ่มตัวเนี่ยศูนย์นะครับศูนย์เลยซึ่งตัวนี้ตั้งเคยกินมาแล้วก็จะบอกว่าน้องอร่อยมากๆนะครับอันนี้คือ bondi jelly เอส รสชาติชามะนาวตัวเนี้ยคือน้องอิ่มทิพย์ตั้งเคยกินแล้วตอนนี้ไม่ต้องดูอะไรทั้งสิ้นเลยเอาความรู้สึกจริงที่เคยกินมาเลยนะทุกคนก็หลักๆจะช่วยเกี่ยวกับการคุมหิวนะครับคุมหิวยังไงคือเวลาคุณกินใช่ไหมต้องรู้สึกว่าต้องกินประมาณแบบ สามสี่ วันไปแล้วนะทุกคนถึงจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ค่อยกินจุกจิกเว้ยอาจจะเป็นเพราะสิ่งเนี้ยมันเป็นเหมือนการแบบให้รู้สึกความหวานด้วยและไม่ได้มีการหลอกร่างกายแต่แค่รู้สึกว่าพอกินปุ๊บเหมือนเราได้กินขนมหวานแล้วมั้งหรืออะไรไม่รู้มันก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้กินจุกจิกเว้ยทุกคนกินก่อนออกกำลังกายหรือว่ากินก่อนอาหารก็ได้นะครับทุกคนนะแต่ว่าไม่ควรกินแทนมื้ออาหารนะทุกคนอันนี้กินคู่ตัวสีเขียวอ่ะอันเนี้ยลดน้ำหนักแบบปัง หืมโคตรอร่อยอ่ะ ส่วนที่เคยกินเมื่อรีวิวไปแล้วอะไม่ได้แบบเด้งดึงหนึบเท่านี้อันนี้มีความเด้งหนึบขึ้นอะประมาณนึงเลยจุดที่อร่อยสุดคืออันนี้ อืมทำได้ไงวะอร่อยมาก ในใบเขียนว่าถ้าหนักมากกว่า ห้าสิบห้า กิโลกรัมนะครับกินสองซองได้เลยถ้าเกิดว่าน้อยกว่าให้กินแค่หนึ่งซองเท่านั้นนะครับทุกคนมีชาผงสำเร็จรูปมีฟุโตริโกแซ็ก เราไม่ได้เจาะเรื่องส่วนผสมเนาะเรามารีวิวพวกรสชาติต่างๆว่าอันไหนปังตอนนี้ให้ยืนหนึ่งเลยนะยืนหนึ่งกับยืนคนเดียวไปเลย ชอบ number two นะครับคือน้องเขียวตัวนี้สามสิบแคลนะครับทุกคนนะเป็นน้องแบบไฟเบอร์อันนี้ต้องพูดได้เป็นบรรยายเป็นฉากเหมือนกันอันนี้นะครับคือ bondi jelly Fiber Celery กลิ่นแอปเปิลนะครับปกติบอกก่อนนะต้องเคยกินสองอย่างที่เป็นแบบเหมือน feel แบบกินแล้วแบบดีท็อกเบาๆอันนี้บอกก่อนไม่ใช่ดีท็อกหรือใช่วะแต่เป็นคนถ่ายยากมากทุกคนใช่ไหมว่าแต่ไม่เคยคาดหวังกับน้องเลยอะแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยขนาดนั้นรู้ว่าทุกวันนี้ตั้งยังคิดนะว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันอยากกินขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยขนาดนั้นเว้ยเข้าใจปะแต่ใช่ไหมว่าสาบานนะเป็นแบรนด์แรกจังกินรู้สึกแบบทั้งเออออกแบบเฮ้ยออกเยอะเกินอ่ะแบบเยอะมากอ่ะแต่ไม่รู้สึกปวดบิดเลยแต่ต้องกินเวลาต้องกินต้องกินคู่กันแบบนี้นะทุกคนนะทุกคนไปดูคลิปเก่าๆไปดูคลิปเก่าจังดีกว่าที่ตั้งรีวิวตรงนี้ไว้อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้คือรีวิวมาแล้วแบบหมดจริงเดี๋ยวน้ำหนักลงจริงตอนนี้บอกว่าอันเนี้ยไม่ได้อยากลดน้ำหนักนะแต่มันกินแล้วมันรู้สึกว่ามันแบบมันออกจริงอ่ะพี่สาวนี่ แค่ทำได้ไงอะอยากรู้ว่าให้คำปรึกษาจากใครพี่ธนินหรอ ถ้ากินกันแบบหนักๆนะทุกคนนะแบบนี้นะหนึ่งซองต่อวันเนี่ยกินติดเลยห้าถึงเจ็ดวันถ้ากับคาถ่ายยากนะแต่ถ้าคาถ่ายมันไม่ยากมากสองซองต่ออาทิตย์โอ้ตอนกูเพิ่งรู้เนี่ยแต่ตอนนั้นกินทุกวันเลยครับทุกคน หืม ความ Amazing ของคืออะไรคุณกลับมาถ่ายปกติแล้วเนี่ยคุณสามารถหยุดกินได้เลยนะเพราะฉะนั้นหยุดกินปุ๊บอะทุกคนยังถ่ายปกติอยู่เลยแต่เป็นคนชอบอะไรพวกนี้มากเพราะแบบเราเป็นคนกินเยอะกินกระจุกกระจิกกินกระปิกระปอยทุกคนเข้าใจว่าหมูกระทะหมูกระทะกินเนี่ยแล้วกินตัวนี้เลยเชื่อแตงกินหมูกระทะปุ๊บกินเลยกินหมูกระทะกินเลยอย่างนี้จริงอ่ะตัวต่อไปเหอะตัวนี้คือน้องตัวนี้นะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่แพ็กเกจน่ารักมากบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยไม่เคยกินเลยเว้ยทุกคนแล้วก็ไม่รู้ว่าช่วยเรื่องอะไรนะครับแต่สีกล่องคือถูกจริตเวอร์ ว้าวอันนี้นะครับทุกคนคือ bondi jelly วิตามิน Plus กินราสเบอร์รี่นะครับอิ่มแล้วอะไม่ได้กินสีเหลืองก่อนเลยมันอิ่มอุ่นคุมหิวไงจริงๆแล้วตัวนี้เขาแนะนำให้กินคู่กับตัวนี้นะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองกินตัวนี้ก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างเอาจริงการทำอะไรพวกนี้ทุกคนมันค่อนข้างยากอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะถ้าไม่เจ๋งจริงอะทำไม่ได้นะเพราะอะไรเดี๋ยวนี้คนชอบขายที่มันเห็นผลเลยเช่นแบบรองพื้นโปะปุ๊บเห็นผมปั๊บหรืออะไรเงี้ยแต่พวกนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการกินเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะอยู่ไม่ได้เลยถ้าเกิดคนกินแล้วไม่เห็นผลด้วยราคาปัจจุบันเนี่ยทุกคนหรือแบบว่าการใช้ชีวิตของเงินปัจจุบันอะเราไม่สามารถจะเอาเงินไปใช้อะไรฟุ่มเฟือยได้ใช่ปะแต่ถ้าไหนที่สำคัญจริงอะคุณก็ซื้อเช่นแบบสำลีหมดปุ๊บก็ต้องใช้สำลีก็ต้องซื้อแต่เนี่ยถ้ามันไม่ได้ดีจริงๆอ่ะคุณก็ซื้อแค่ครั้งเดียวและลูกค้าก็ซื้อครั้งเดียวเนี่ยเป็นที่น่ากลัวมากของการทำการตลาดสุดๆนะทุกคนแต่ว่านี่เขายังขายได้ดีเรื่อยๆและทำรถออกใหม่มาแบบเรื่อยๆเลยจริงๆและนี่นะครับผมคือสีของเขานี่อุ้ยสีแดงน่ากลัวมากเลยอ่ะเหมือนลิ้นเหมือนลิ้นที่เปื้อะเลือดอุ้ยพูดดูไม่น่ากินหนึ่งซ้ำ มันคือไอติมราสเบอร์รี่อ่ะ อือหือ อือหือ เลือดกำเดาไหล ตัวนี้สิบแคลเท่านั้นนะครับทุกคนคือมันมีสารสกัดแบบเยอะมากคือเยอะจริงๆนะทุกคนดูดิอันเนี้ยคือสารสกัดแบบเยอะแบบเยอะมากอ่ะโอ้โหทุกคนดูนะคร่าวๆคือแบบมีสารสกัดจากอาซาอิโกจิเบอร์รี่มา
จิเบอรี่มะขามป้อมมังคุดเมล็ดองุ่นมะเขือเทศ คิวเทน แอปไบโอน
ทับทิมโอ้โห เยอะมากตอนนี้ถ้าจัดอันดับนะโอ้ฉันเลือกยากมากเลยฉันไม่ได้จัดอันดับเลยอ่า ตัวนี้แล้วกันให้น้ำเนื้ออร่อยมากเลยอ่ะ อร่อย เห็นเขาว่าเจ๋งเห็นเขาว่าเด็ดตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่เขาบอกว่าเด็ดมากๆก็คือ โอ้ยทำซองน่ารักไปไหมอ่ะอันนี้มาขนาดสามสิบแคลเหมือนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูก่อนตัวนี้นะครับทุกคนคือ bondi jelly คอลลาเจนรสพีชนะครับอันนี้เป็นรสพีชที่มีคอลลาเจนผสมด้วยนะครับทุกคนถึง เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิกรัม Dry Extract with C with E กินเนี่ยจะให้ผมผิวดูแบบดู glow นะครับทุกคนดูฉ่ำ glow อุ้ยดูดุนดุนกินเลย ไม่ชอบอันเนี้ยรสชาตินี้ อันนี้ไม่อร่อยอ่ะขอโทษนะแจ้ที่มุ่งตรงมันไม่ได้ไม่อร่อยเว้ยมันเป็นแบบว่าหนูกินอะไรอยู่วะเนี่ยหรือเป็นพีชไม่เคยกินพีชไงหรือเคยกินวะ เหมือนน้ำหอมเหมือนสบู่เหมือนกลิ่นที่อยู่ในรถอะไรวะอันนี้ไม่ได้อ่ะ มันช่วยเรื่องผิวไงผิวดีมันอาจจะอร่อยก็ได้นะแต่จังไม่ชอบมันถามว่าอร่อยมันอาจจะอร่อยสำหรับคนที่ชอบกินเปรี้ยวๆหวานๆพีชอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่ามันกินเหมือนแบบ ไม่รู้ว่าพูดไม่ถูกอ่ะใครรู้ว่ารสชาตินี้เป็นไงคอมเมนต์หน่อยนะมันเป็นกลิ่นพีชมันก็
รสรสพีชแหละแต่มันเป็นพีชที่แบบ
อันนี้ให้แนนล้างท้ายเลยแต่ช่วยเรื่องผิวนะแต่ว่าล้างท้ายเลยฉันว่าจอยกับรสชาติแบบพี่จะเซล ต้องไม่เห็นอะไรอย่างหนึ่งนะการทำแพ็กเกจเขาว่าทุกคนมันจะเป็นแบบเหมือนแบบเห็นไหมค่อยๆแบบเต็มน้อยน้อยเงี้ยนะน่ารักดีเนาะมันกินทุกอันได้ปะเนี่ยกูกินทุกอันรวมกันแล้วกูจะเป็นอะไรปะเนี่ยชิบหายแล้วกู
ฉันชื่ออะไรวะเนี่ยเล่น
มีเวลาทานที่ถูกต้องด้วยหกโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงเจอทุกกินในเวลาเดียวกันจะตายปะเนี่ยอ่ะสู้ของดีอยู่ในร่างกายไม่เป็นไรหรอกอันนี้คือ bondi jelly วิตามินซีเรนจีรสส้มลิ้นจี่เรนจีคืออะไร what เรนจีก็คือรินกับเรนอ๋ออเรนเรนจีทำไมไม่เป็นลิ้นเรน นี่คือลิ้นจี่
เรนจีไม่ไม่ใช่เรนจี
คาดหวังนะสีส้มมันต้องอร่อยนะ เฮ้ย ทำได้ไงอ่ะ คุย ความพีคเคยรู้ไหมกินไปถึงปุ๊บส้มส้มรู้เลยนะกินส้มเลยแต่พอแบบไปปลายปุ๊บปุ๊บลิ้นจี่มาเฮ้ยไฮวิตซีวิตดีวิตบีสองบีหกซิงซีเอ้ยไม่ซิงซีซิงเออสิบแคลนะครับทุกคนตัวนี้สิบแคลลองอีกที ต้มนะต้มต้มต้มจืดมา
ต้มแล้ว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 ต้มไปแล้วลิ้นจี่
อร่อยมากเลยอ่ะลิ้นจี่อ่ะตีลองกินนี่อ่ะตีตีว่ารสชาติเป็นไงกินปุ๊บ
รู้แล้วรสเหมือนอะไร
อะไรครับ
มะม่วงมะม่วง
เอาดีๆที่ เอาเร็วหนึ่งซ่า
เหมือนส้ม
ส้มอะไรล่ะแล้วปลายๆเป็นไง
เหมือนลิ้นจี่
เฮ้ยคิดเหมือนกันปะ
อืม
อย่ามาแย่งดิ บอกถ้าในเรื่องผิวว่าให้กินตัวอันนี้อันนี้นะที่ตีกินตะกี้อันนี้กับอันนี้คู่กันจะช่วยเรื่องผิวแบบดีมากแล้วลิ้นจี่ทานได้บ่อยๆทานได้สองซองด้วยทานทุกๆเวลาเลยอันนี้คือ happy อ่ะมาต่อไปอันสุดท้ายแล้วคืออันนี้ฉันมาได้ฉันเวลาพอดี
แกะดีเร็ว
นึงดีแต่เย็นๆดิอันนี้คือ bondi jelly แคลเซียมรส mixed berry นะครับอ่ะลองเลย ไม่ผัดกันดีต้องขอก่อนว้าว สีน่ากลัวอยู่นะมาในสิบแคลนะครับทุกคนอันนี้เดี๋ยวเราชิมก่อน อ่ะ เธอ แคล ขอตอบเหมือนเหมือนขนมอะไรที่เราชอบกินอย่างหนึ่งพูดกันนะหนึ่งสองสามปีโป้ไม่พูดละ
ก็ไม่รู้เหมือนอะไรอ่ะ
โห
อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยเลยอันเนี้ยจะมีความรู้สึกกับใครแบบเหมือนปีโป้ที่รสชาติไม่ได้แบบหวานไปขนาดนั้นจะมีความเปรี้ยวนำมากกว่า
แตงเดี๋ยวก็อ้วนกินเยอะ
สิบแคลหนูก
จริงเหริอ
นให้ตายก็ไม่เท่าข้าวมันไก่ที่กินไปเมื่อกี้อันนี้เขาบอกว่าทานช่วงเช้าหรือก่อนอาหารก็ได้อันเนี้ยจะช่วยเรื่องกระดูกแน่เลยนี่เห็นป่ะมีสัญลักษณ์กระดูกอยู่อันนี้คือแคลเซียมนะทุกคนนะก็คือแบบช่วยเรื่องกระดูกอันนี้ตอนที่ม้ากินบ่อยๆจะเป็นช่วงแคลเซียมรู้ไหมล่าสุดเขาบอกว่าม้าคือคือแม่ของพี่บิววราพรเนี่ยถึงขั้นแบบจากที่แบบเดินแล้วปวดกระดูกคือตอนนี้คือวิ่งได้เลยเรื่องจริงล่าสุดไปแข่งวิ่งไปโอลิมปิก นาริน
ขอไม่ยุ่งเกี่ยว
ต่อไปเห็นน้องบีบีกินตัวเนี้ยคือ bondi jelly รสเมลอนนะครับทุกคนดูนะนี่มันจะแบบว่ามันไม่ออกมาละ นี่ โอเคเดี๋ยวลองกินเลย
ขนมเมลอน
อันนี้ดีมากดีมากมากเนี่ยเตี๋ยวรู้สึกอุ้ยถ้าจังหวะปลายๆมันแบบมีความละมุนละม่อมอร่อยมากตอนนี้ชื่อเรื่องเกี่ยวกับสมองนะทุกคนนะ
ต้องเติมแตงกินเยอะๆเลย
ตอนนี้คือสมองสะอาดมากสามพายอายุกำลังสี่บวกสี่กำลังสามบวกสามจุดเจ็ดลบกำลังสามสี่ห้า
พาย อาร์ สี่บวกหนึ่งสามเจ็ดแปดเก้าศูนย์เท่ากับคูณศูนย์เท่ากับศูนย์
เนี่ยนะ อุ้ยเวแล้วเขาเขียนว่าทานในช่วงที่อยากพักผ่อนส่วนที่ทำให้หลับง่ายยิ่งขึ้นและทำให้ง่วง ไม่ง่วงนะ ตี ทุกคนทีหลับไปแล้วส่วนที่ทำให้ง่วงได้จริงๆทุกคน ทุกคน อย่าเล่นใหญ่ คือทั้งหมดทั้งหมดที่ตั้งกินไปนะครับทุกคนมันเยอะมากๆนะครับแบบนี้เลยคือทุกสูตรทุก ทุกกลิ่นทุกรสชาตินะครับทุกคนนะถ้าถามว่าอันไหนอร่อยที่สุดแบบ number one is the number two นะครับทุกคนนะถ้า number one จริงๆนะตั้งให้ตั้งให้น้องเลมอนตัวนี้ดีกว่าตอนแรกจะให้ตัวนี้ใช่ป่ะแต่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันยังมันยังตราตรึงรสชาติยังอยู่อะถ้าจะที่แบบเบ้เบ้ที่สุดจะรู้สึกไม่ชอบคือรสพีชต้องไม่ชอบรสพีชเลยรู้สึกว่าแบบมันไม่มันไม่ได้อะทุกคนนะแต่อื่นโดยรวมแล้วโอเคน่าอร่อยเลยนะครับทุกคนนะและนี่คือเป็นการประกอบใจทุกคนว่าถ้าสมมติมีเงินไปเนี่ยแล้วจะไปอยู่หน้าตู้ bondi jelly ที่ตอนนี้เขาขายดิบขายดีคนต่อคิวแบบฟึบถ้าซื้อหนึ่งอันจะซื้ออันไหนก็ลองไปดูว่าเฮ้ยอยากลองชิมอะไรของแตงที่แตงแบบต้องรู้สึกแต่ถ้าแนะนำนะลองกดพีชมาให้หน่อยแล้วลองกินหน่อยว่ามันคิดเหมือนแตงหรือเปล่าเพราะตอนนี้เขามีสองสาขาที่เป็นตู้กดได้นะทุกคนนะแบบกดอยากจะสี่นะสี่หนึ่งอะไรเงี้ยคือหนึ่งกดที่ตู้เมกะบางนาอีกอันหนึ่งเซ็นทรัลพระรามสองนะครับทุกคนก็ลองไปกดได้ส่วนจะซื้อเป็นกล่องๆนี้ก็ได้นะครับทุกคนนะจะทิ้งการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างไว้ด้วยนะครับทุกคน ง่วงนอนอยู่เดี๋ยวง่วงนอนเฮ้ยจริงปะเนี่ยบ้าขอบคุณพี่ยูด้วยนะครับแต่ละตัวเนี่ยทุกคนที่กินเนี่ยมันจะช่วยที่แตกต่างกันอย่าคิดว่า การที่เป็นเยลลี่โหต้องไม่ดีเท่าการกินแบบยาได้เลย การกินแบบเยลลี่เนี่ยทุกคนนะเขามีการบอกเลยว่ามันสามารถกินแล้วดูดซึมได้ค่อนข้างเร็วกว่า รวดเร็วกว่า กินง่ายกว่า และใส่แบบสารสกัดได้ค่อนข้างได้แน่นกว่าการใส่แคปซูลด้วยซ้ำนะครับทุกคนนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าพี่บิวเป็นคนที่ไว้ใจได้ในการแบบเต็มที่กับมันจริงๆอะทุกคนสังเกตจากคลิปวิดีโอหรือสังเกตจากการทำอะไรต่างๆต้องไม่ได้อวยเขานะแต่บอกก่อนว่าเราสามารถดูได้ว่าคนเนี้ยเขาดูแบบเขาดูให้ใจจริงๆว่ะหรืออะไรเงี้ยนึกออกใช่ปะเออทุกคนต้องว่าคนติดตามพี่บิวจะรู้ว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นบอนดี้อ่ะโอ้โหยากมากการหาเครื่องหมายฮาลาลกว่าจะได้แบบสูตรนี้กินเจไม่กินเจเขาอะไรเงี้ยมันแบบเยอะมากๆนะครับทุกคนก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วย อยากดูคลิปนี้อีกหรืออยากให้แบบพี่แตงลองหน่อยสูตรผิวดีไหมอะไรเงี้ยเอ้ยเอาดีกว่า ถ้ามีคนดูคลิปนี้ถึง ห้าหมื่น วิว เดี๋ยวจัดให้เลยกับการเก็บทดลองสูตรผิวนะหนึ่งคอร์สดูที่ผิวตั้งจะแบบจะเปล่งปลั่งแค่ไหน ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับหรือใครอยากกินเคยใครเคยกินตอนไหนก็คอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบ๊ายบายไปก่อนขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า bondi jelly บ๊ายบายเฮ้ยขออีกนิดนึงได้ปะน้ำปลาร้าคุณโบอ่ะอยากกินเหมือนกันนะเดี๋ยวลองไปละ